ตั้งเป้าหมายหรือภารกิจเอาไว้ แล้วหัวหน้าที่ลูกน้องอยากอยู่ด้วย ต้องเป็นคนแบบไหน ต้องทำอย่างไรถึงจะเป็นคนที่มีคุณธรรม ที่คนอื่นยอมรับ ผมพูดตรงๆเลยครับ ว่ามีอยู่วิธีหนึ่ง แต่เป็นวิธีที่ทำยากอยู่พอสมควร วิธีที่ว่าคือการไม่เห็นแก่ตัว หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือให้เลิกคิดถึงแต่เรื่องของตัวเองหรือผลประโยชน์ของตัวเองนั่นแหละครับ หากมองจากมุมของลูกน้อง ถ้าหัวหน้าทำทุกอย่างเพื่อตำแหน่งหรือผลงานของตัวเองเพียงอย่างเดียว ก็คงไม่มีใครอยากทำงานให้ ถ้าหัวหน้าเอาแต่สั่งลูกน้องว่า ขยันให้มากกว่านี้หน่อย ทำผลงานให้มากกว่านี้สิ ทำกำไรให้มากกว่านี้อีก เพราะตัวเองจะได้เลื่อนตำแหน่ง ลูกน้องคงไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานให้หรอกจริงไหมครับ แต่จะเป็นอย่างไร ถ้าเราทุ่มเทเพื่อบริษัทและทีมที่เราดูแล แทนที่จะมองแต่ตัวเอง แล้วจะเป็นอย่างไร ถ้าเราปฏิบัติกับลูกน้องด้วยความรู้สึกที่อยากพัฒนา ให้เขาเติบโตไปโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเอง คำตอบคือลูกน้องจะมีแรงใจในการทำงานขึ้นมาอย่างผิดหูผิดตาเลยทีเดียว ผมเองก็พยายามจะทำให้ได้เช่นนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เวลาที่ต้องตัดสินใจหรือคิดอะไร ผมจะตัดสิ่งที่เรียกว่าตัวเองออกไปก่อน ผมจะไม่มองในมุมของอิวาตะ มัตสึโอะ แต่จะมองในมุมของประธานบริษัทแอสลัส ประธาน The Body Shop หรือ ซี อี โอ ของ Starbucks แล้วค่อยตัดสินใจ ด้วยความรู้สึกที่ว่ามันเป็นการกระทำเพื่อองค์กรหรือไม่ และจะไม่คิดถึงตัวเองจะได้หรือเสียผลประโยชน์โดยเด็ดขาด เพราะตัวเองจะได้เลื่อนตำแหน่งลูกน้องคงไม่มีกระจิตกระใจจะทำงานให้หรอกจริงไหมครับ แต่จะเป็นอย่างไรถ้าเราทุ่มเท แทนที่จะดูแลตัวเองจะเป็นอย่างไร ถ้าเราปฏิบัติ เพื่อให้เขาเติบโตโดยไม่เห็นแก่ประโยชน์ของตัวเอง คำตอบคือลูกน้องจะมีแรงใจการทำงานขึ้นมาเลยทันที แม้จะทำเป็นพูดว่าทำเพื่อบริษัทหรือทำเพื่อลูกน้อง แต่ความรู้สึกที่แท้จริงจะหลุดออกมาจากคำพูด หรือการกระทำอยู่ดี และลูกน้องก็จะรู้ได้ทันทีว่าหัวหน้าแค่เสแสร้งแกล้งทำ หรือไม่ได้พูดออกมาจากใจจริง เพราะฉะนั้นหัวหน้าต้องไม่เห็นแก่ตัว แต่การจะทำแบบนั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย ด้วยเหตุนี้เราจึงต้องตั้งเป้าหมายหรือภารกิจขึ้นมาครับ โดยตั้งเป้าว่าทำงานนี้เพื่ออะไรและอธิบายเรื่องนี้ให้ลูกน้องเข้าใจด้วย ในกรณีของผู้ก่อตั้งบริษัท เป้าหมายของพวกเขามักจะสอดคล้องกับภารกิจหรือปรัชญา การดำเนินธุรกิจของบริษัทอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นพนักงานเป้าหมายในบริษัทของพวกเขาจะแตกต่างออกไป หากมองในมุมมองขององค์กรแล้ว ถ้าทุกคนในบริษัทมุ่งหน้าไปคนคนละทิศคนละทาง ปัญหาย่อมเกิดขึ้นตามมา ปรัชญาการดำเนินธุรกิจของบริษัทจึงเป็นเรื่องสำคัญ ดังนั้นคนเป็นผู้นำจึงต้องตั้งเป้าหมายให้ยิ่งใหญ่ เพื่อองค์กรอย่างไม่เห็นแก่ตัว และต้องแจ้งเป้าหมายนั้นให้ลูกน้องรับรู้และเข้าใจด้วย ขอบคุณครับ